สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชม THE PAYAKORN นะคะ คลิปนี้เราจะพยากรณ์ดวงชะตาของแต่ละราศีที่ได้รับผลกระทบจากการโยกย้ายของดาวพระอาทิตย์ค่ะ ซึ่งดาวพระอาทิตย์จะโยกย้ายในวันที่ 14 เมษายนนี้ เวลา 16:05 น.การเคลื่อนย้ายจากราศีมีนเข้าสู่ราศีเมษจะส่งผลอย่างไร รอติดตามได้เลยค่ะ เราจะมาพยากรณ์กันแบบนี้ตลอดนะคะ ท่านสามารถกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดทุกการพยากรณ์ได้ค่ะ ดาวพระอาทิตย์นั้นในวิชาโหราศาสตร์ไทยดาวอาทิตย์ถือว่าเป็นดาวบาปพระเคราะห์เป็นดวงดาวที่ทำหน้าที่หรือเป็นตัวแทนของความมีชื่อเสียงยศถาบรรดาศักดิ์อำนาจวาสนาจึงทำให้ตำราต่างๆบรรจุไว้ว่าถ่ายยศถ่ายศักดิ์ถ่ายอาทิตย์ทำให้ผู้มีชื่อเสียงหรือผู้ที่จะประสบความสำเร็จมักจะต้องมีพื้นชะตาที่มีดาวอาทิตย์อยู่ในตำแหน่งหรือทำมุมที่ดีแก่ดวงชะตาด้วย อย่างไรก็ตามดาวอาทิตย์ที่เป็นอุดในครั้งนี้ไม่ได้ส่งผลดีกับทุกคนเสมอไปเพราะหากดาวอาทิตย์เป็นดาวดีกับลัคนาของใครก็พร้อมที่จะให้คุณอย่างเต็มที่ค่ะในทางตรงกันข้ามถ้าดาวอาทิตย์เป็นดาวร้ายกับดวงของใครดาวอาทิตย์ก็ย่อมให้โทษอย่างหนักหน่วงเช่นกัน การดูดวงเป็นเพียงแนวทางและเป็นเกณฑ์ที่น่าจะเกิดขึ้นอยากจะให้ผู้ที่มารับฟังใช้ให้เหมาะสมกับสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณค่ะ และคิวนี้เป็นคิวของชาวลัคนาราศีพิจิกค่ะถ้าท่านใดยังไม่ทราบลัคนาราศีเกิดของตัวท่านเองสามารถดูวันเกิดของท่านเทียบกับวันที่ปกหน้าคลิปได้นะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยค่ะว่าดวงชะตาของชาวราศีพิจิกจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรมาฟังกันได้เลยค่ะ ดาวพระอาทิตย์จะทำการโยกย้ายไปในแต่ละราศีใช้เวลาประมาณ30วันหรือ1เดือนดาวพระอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนภพกัมมะของชาวราศีพิจิกและในครั้งนี้ดาวพระอาทิตย์จะทำการย้ายเข้าสู่เรือนอริค่ะ สำหรับชาวราศีพิจิกช่วงก่อนหน้าที่ดาวพระอาทิตย์จะย้ายในครั้งนี้นะคะปกติแล้วคุณจะทำงานเก่งมีไอเดียกระฉูดงานธุรกิจต่างๆของคุณน่ะจะเด่นจนมีชื่อเสียงแล้วมีผู้คนจับตาจ้องมองแต่พอย้ายเข้าสู่เรือนภพอริแล้วเนี่ยในครั้งนี้แปลว่าชาวราศีพิจิกจะเริ่มมีคู่แข่งค่ะมีคนคอยจับผิดคุณมีศัตรูมีการชิงดีชิงเด่นมีคนอิจฉาหรือหมายถึงลูกน้องบริวารอาจมีการคิดคดทรยศหักหลังคุณได้ค่ะ ดังนั้นอย่ากังวลมากไปค่ะนั่นแปลว่าคุณโดดเด่นในการงานหรือในธุรกิจของคุณแค่ให้ระวังผู้ที่มีศักดิ์น้อยกว่าเช่นบริวารหรือลูกน้องหักหลังดังนั้นเวลามีไอเดียอะไรก็อย่าเปิดจนหมดงานใดที่จะต้อง present นำเสนอหรือมีการไหว้วานให้ลูกน้องทำคุณก็ควรละเอียดรอบคอบหรือดีที่สุดคุณควรลงมือทำเองจะดีกว่า อาจจะอึดอัดใจเล็กน้อยแต่พระอาทิตย์ใช้เวลาเดินแค่1เดือนเท่านั้นค่ะเดี๋ยวก็ดีขึ้นแล้วเป็นช่วงที่งานยุ่งหน่อยแต่งานจะเด่นมากค่ะคร่าวๆเท่านี้นะคะสำหรับชาวราศีพิจิกขอให้ทุกท่านโชคดีมีสติค่ะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง THE PAYAKORN ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ